เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านพร้อมที่ดิน หลังนี้พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานครับขายเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองเจ้าของการขายด่วนๆเลย บ้านสวนบรรยากาศดีร่มรื่นมีเพื่อนบ้านนะครับมองเห็นกันไม่เปลี่ยวครับ ต้นไม้เยอะอากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ ติดถนนสองด้านด้วยครับแปลงนี้ ไม่อึดอัดแน่นอนน้ำไฟพร้อมครับ สามแสนห้าหมื่น บาทในสุดคุ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย พื้นที่กว้างขวางมากครับทำบ้านสวนนี่เหมาะๆเลยมีบ้านได้สองหลังตามนี้ครับ ภายในยังสภาพดีครับสะอาดพร้อมอยู่ได้เลยนะครับ น้ำไฟพร้อมซื้อไว้อยู่อาศัยซื้อไว้เก็บเก็งกำไรก็เหมาะครับ แปลงนี้เจ้าของ เช็คอินไว้ที่บ้านหนองหว้าโคกป่าเก้าครับเช็คอินไว้ที่ขอนแก่นนะครับสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับสนใจติดต่อเข้าไปได้เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ